สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16/4 2567 ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบน 2 ตัวนะคะ มี 53 57 61 63 81 เน้น 53 63 ค่ะ เลขบน 2 ตัวอีกใบนะคะ มี 71 72 73 74 เน้น 73 และ 74 ค่ะ แล้วก็มีเลขบน 2 ตัวอีกใบนะคะ มี 81 82 83 84 เน้น 83 และ 84 ค่ะ แล้วก็มีเลขล่างนะคะ ใบสรุปนะคะ มี 57 67 ค่ะ แล้วก็มีเลขบนใบสรุปนะคะ มีเลขบน 2 ตัวนะคะ มี 53 63 73 74 83 84 แล้วก็มีเลขบน 3 ตัวนะคะ มี 053 063 073 074 083 084 153 163 173 174 183 184 นี่ก็เป็นหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16/4 2567 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ